สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ ผมมี หนึ่งฝูงนะฮะเป็น อเมริกันบราห์มันลูกผสมพี่น้องครับ แล้วที่สำคัญวันนี้เนี่ย แดงและก็สวยทุกตัวเลยนะครับมีชาโลเล่แม่ลูกหนึ่งคู่ก็สวยไม่แพ้กันเหมือนกันนะฮะ นะครับ ที่สำคัญวันนี้ครับผม ราคา ถูกแล้วก็ต่อรองได้ด้วยนะครับ วันนี้คุยกับเจ้าของวัวโดยตรงเลยนะฮะเดี๋ยว มาดูว่าวัวอยู่ตรงไหน นะครับราคาขายเท่าไหร่ต่อรองได้เท่าไหร่วันนี้คุยกับเจ้าของวัว เอาละครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเดี่ยวครับ
ครับวันนี้ผมอยู่กับน้องเดียว
ครับ
อ่า เดียวครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอำเภอตำบลอะไรครับ
บ้านทุ่งตะลุงพุก
ครับ
อำเภอเมืองตำบลโนนห้อม
ครับ
จังหวัดปราจีนบุรีครับผม
ครับ จังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
เบอร์โทรติดต่อครับเดียว
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม
ครับ
เจ็ด สาม หก
ครับ
สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า ครับ
ครับผมเดียววัวฝูงนี้เลี้ยงมานานหรือยังครับ
เลี้ยงมาประมาณห้าหรือหกปีแล้วครับ
ห้าถึงหกปีตอนนี้กี่ตัวครับผม
สิบสามตัวครับ
สิบสามตัววันนี้บอกขายทั้งหมดเลย
บอกขายอยู่ สองแสนห้า ครับ
ทั้งหมดนี่สิบสามตัว สองแสนห้าหมื่น บาท
ครับผม
ต่อรองได้ไหมครับ
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ต่อรองได้นิดหน่อยราคานี้ส่งฟรีไหมหรือว่ายังไม่รวมค่าขนส่ง
ยังไม่รวมค่าขนส่งครับ
ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับพี่น้องครับ วัวสิบสามตัวมีผู้กี่ตัวเมียกี่ตัวครับเดี๋ยว
มีตัวผู้สองตัวครับ
ครับ
ตัวเมียสิบเอ็ด
อืม
ตัว
เอาละเริ่มจากตัวผู้ตัวนี้คือ
ตัวผู้ใหญ่พ่อผม
พ่อพันธุ์คุมฝูง
ใช่ครับ
เขาให้ผลงานหรือยังครับตัวนี้
น่าจะมีลูกตัวหนึ่งหรือเปล่า
อ่า
มีลูกตัวหนึ่งครับ
ครับเป็นบราห์มันลูกผสมเนาะ
มีลูก ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูพี่น้องครับเอาตัวนี้ก่อนนี่คือแม่บล็อก
ใช่ครับ
สูงประมาณ ผมให้เกือบร้อยห้าสิบเลยเดี๋ยวว่าถึงไหม
ถึงอยู่ครับ
อ่าเนี่ยนะครับเป็นอ่าบราห์มันลูกผสมนะครับ สีเนี่ยจัดเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวว่า จุดเด่นของเขาอยู่ตรงไหนตัวนี้
น่าจะเป็น
เจ้าของวัวพูดดิ
น่าจะเป็นที่ความสูง
อ่าความสูงแล้วก็เม็ดสี
ครับผม
ครับตัวนี้ให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับเดี๋ยว
ตัวนี้น่าจะเป็นลูกแรก
ลูกที่หนึ่งลูกของเขาอยู่ในฝูงนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
โอเคแล้วตอนนี้เขาท้องไหมครับ
ไม่น่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มันมีพ่อคุมฝูงอยู่ครับ
อ่า ก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าใช้พ่อคุมฝูงเอาไว้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
จุดเด่นคือส่วนสูงกับเม็ดสีครับตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วก็มาสาวน้อยหนึ่งตัวก็คือตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ่านี่ก็
อันนี้จะเป็นลูกแฝด
เป็นลูกแฝดเหรอ
ใช่ นี่ลูกแฝด
แฝดกับตัวไหนครับ
แฝดน่าจะตัว
ในฝูงนี้ไหม
ในฝูงครับตัวนั้นครับตัว
แม่เขาคือตัวไหน
แม่ตัว ตัวนู่นอ่ะตัวที่มีเขาอ่ะ
ตัวดำ
ใกล้จะคลอดลูกแล้ว
ตัวดำนะ
ใช่ครับตัวดำ
โอ้อะมาดูสาวนางนาง ตัวนี้สวยมากเลยเดียว
อันนี้แม่สาวครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้น่าจะปี
ประมาณปีเนาะ
ปี
อ่าปี
ปีนิดๆครับ
นิดๆอ่าเกือบเกือบปีครึ่ง
ครับ
พี่น้องครับ เรื่องของโครงสร้างร่างกายเนี่ยมาดีแล้วนะฮะ ใครได้ไปก็ไปพัฒนาต่อเอาเองนะครับ
นี่ตัวนี้น่าจะเป็นลูกคุมฝูงหรือเปล่า
แล้วก็ แล้วก็มาดูรุ่นเล็กก่อนสองตัวนี้ดูฮะ โอ้โหรูปร่างโครงสร้างแล้วก็เม็ดสี ตัวนี้ออกด่างๆมีลายนิดนึงนะครับแล้วก็สองสาวนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยหน่อยสองสาวนี้เป็นยังไง
อันนี้แม่อันนี้ลูกแม่ตัวแม่ตัวบล็อกนู่นตัวที่ว่าสูง ประมาณนี่นี่ลูกตัวนี้
อ๋อ ลูกของเขานั่นคือลูกที่หนึ่ง
ครับ
เขาเกิดจากพ่อพันธุ์ตัวไหนครับ
พ่อน่าจะพ่อพ่อขายไปแล้ว
พ่อขายออกไปแล้ว
ใช่
ไม่ใช่พ่อตัวนี้นะ
ไม่ใช่ครับ
พี่น้องดูเม็ดสี แดงลึกนะครับแดงเข้มเลยดูนะฮะ เนี่ยครับมีมีตัวเล็กกี่ตัวครับเดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าตัวห้าหก
ประมาณห้าตัว
ห้าหรือหกตัวนะครับ
ครับผมนะเล็กก็ไม่ใช่แบบว่าเล็กแรกเกิดนะ
ใช่
อ่าเป็นรุ่นรุ่นแล้วเป็นตะกอแล้วนะครับแล้วก็ชาโลเล่ตัวผู้ตัวนี้
นี่ตัวผู้
นี่ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้น่าจะปี
ประมาณหนึ่งปีเขาได้เขาได้เนื้อนะได้กล้ามเนื้อได้ความลึกด้วย
ครับ หนึ่งปีพอดี ใช่ครับ
อ่าแม่ของเขาคือชาโลเล่ตัวนู้นเดี๋ยวพี่น้องได้เห็นนะครับเดี๋ยวพี่น้องได้เห็นนี่นะ ดูครับเป็นอ่าออกบาเล่เพราะว่าพ่อเขาคือบามันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าครับผม
มัน
แล้วมาดูแม่บล็อกตัวนี้หน่อยครับนี่ก็ สูงใหญ่เหมือนกันนะ
ครับ
อ่าประมาณเกือบเกือบร้อยห้าสิบแหละตัวนี้ท้องไหมครับตัวนี้
น่าจะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมันมีพ่อคุมฝูงเหมือนกัน
อืมต้องไปลุ้นเอาเนาะ
ใช่ครับมันต้องลุ้นเอา
ครับผม ก็คืออ่าสิบสามตัวนี้เนี่ยไม่รวมในท้อง
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยที่ไม่แน่ใจก็คือเราไม่ได้รับประกันท้องถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
มีมีตัวนู้นรับ
มันมีท้องแก่ใกล้คลอดด้วย
ใช่ครับตัวนั้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูอ่ะดูดูชาโลเล่แม่บล็อกตัวนี้อีกหน่อยอ่านี่ครับ นี่ก็สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึงนะ
ถึงครับ
ผมบอกต่ำๆไว้ก่อนนะเดี๋ยวนะ
ครับ
อ่าเพราะว่าวัวเนี่ยมันน่าจะสูงมากกว่านั้น
ใช่ใช่
นี่นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่ฮะชาโลเล่เลือดประมาณสัก ห้าสิบนะครับผมเลือดประมาณห้าสิบแล้วก็ได้ลูกออกมาก็คือเจ้า ตัวผู้บาเล่ตัวนั้นเนาะอ่าไปเดี๋ยวแนะนำเลยตัวไหนอีกครับที่ยังไม่ได้ถ่าย
ตัวผู้ ใช่ครับ ตัวนั่นตัวเป็นตัวแม่
วันนี้ให้พี่น้องได้เห็นเต็มๆเลย นะครับ
ตัวนี้แม่ใกล้คลอดแล้ว
อ๋อนี่แม่ท้องแก่ใกล้คลอด
ครับ นี่นี่ลูกนี่ลูกมันลูกแฝดนี่คู่นี้มันเคยนี่ลูกแฝดนี่
ก็ อ๋อ คู่นี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนั้นหน้าพี่อันนี้ตัวน้อง
อ๋อนี่ครับนี่คือลูกลูกเออส
เนี่ยแฝด ลูกแฝดของแม่ตัวนี้
สองตัวนี่คือเป็นลูกแรกไหม
ลูกไม่แรกแล้วครับ
ลูกที่สอง
ลูกที่สามหรือสี่แล้ว
อ๋อแล้วก็ปัจจุบันนี้ท้องประมาณท้องที่สี่ที่ห้าแล้ว
ท้องอีก ใช่ครับ
อืมแต่ว่าเม็ดสีดีนะ
ครับ
ตัวนี้
ให้ลูกไอ้ตัวนั้นก็ลูกมันนั่นน่ะ ตัวใหญ่นะแม่นู่นน่ะ
ตัวใหญ่นู้นนะนะ
ใช่ครับลูกมัน
ที่ที่ลูกกำลังดูดนมอยู่นะนะ
ใช่ครับลูกมัน
เป็นลูกของแม่นี้แสดงว่าตัวนี้คือแม่คอกแม่เล้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วปัจจุบันเนี่ยท้องแก่ใกล้คลอด
แม่จะเดิม ใช่
พี่น้องดูสังเกตนะฮะท้องกลางแล้วก็ เพศเนี่ยเริ่มบวมแล้ว
ให้ลูกดีแม่นะ
อ่าเพศเริ่มบวมเริ่มแสดงอาการว่าใกล้คลอดแล้ว
ครับ
ฉะนั้นหนึ่งตัวตรงนี้ ท้องชัวร์ๆอ่ารวมเป็นสิบสี่แล้วนะแต่เราไม่นับดีกว่า
ท้อง ครับ ครับ
อ่ารอให้มันเห็นตัวออกมาก่อนดีกว่านะครับแล้วก็มีนางนางอีกตรงเนี้ยอีกสองตัวคู่กันพี่น้องดูฮะ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆพ่อพันธุ์คุมฝูงตรงนั้นเลย อ่าดูชัดๆครับ เอาละครับใครที่สนใจแล้วก็ชื่นชอบอยากจะเลี้ยงบราห์มันลูกผสมนะฮะ เดี๋ยวครับที่นี่กินอะไรเป็นอาหารหลัก
ส่วนมากหญ้าครับ
หญ้าอย่างเดียวเลย
ครับ
ฟางมีไหมครับ
มีอยู่ครับฟางจะเสริมตอนเย็น
อาหารข้นมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่เคยกินเลย
ครับ ส่วนมากกินหญ้ากับฟาง
อ้าว ครับ นะที่ผมบอกที่ผมถามแบบนี้พี่น้องคือถ้าพี่น้องซื้อไปเนี่ยจะได้มั่นใจนะครับว่า เอาไปเลี้ยงในสภาพ ภูมิประเทศแบบไหนพื้นที่ไหนก็สามารถเลี้ยงได้เพราะว่าวัวเลี้ยงแต่หญ้าอย่างเดียว
ใช่ครับ
อ่าแล้วตอนนี้เราทำยาทำวัคซีนอะไรครบหรือยังครับ
น่าจะครบแล้วครับ
อ่าโอเคปากเท้าเปื่อยทำแล้วนะ
ฉีด ทำแล้วครับ
ลัมปีสกินทำแล้ว
ทำหมดแล้วครับ
ครับผมพี่น้องซื้อไปก็คือไปตั้งรอบทำใหม่ได้เลย
ใช่ครับ
อ่าอย่างน้อยๆก็คือสี่เดือนครั้งหรือหกเดือนครั้งนะครับผมการทำยานะ เอาละครับเดี๋ยวสรุปอีกหนึ่งครั้งครับทั้งหมดกี่ตัวนะ
สิบสามตัว
ผู้
ผู้สอง
เมีย
สิบเอ็ด
ท้องแก่ใกล้คลอด
หนึ่งตัวครับ
ราคาขายครับ
สองแสนห้าครับ
ต่อรองได้ไหม
ได้นิดหน่อยครับผม
เอาละครับพี่น้องชัดเจนนะฮะแล้วก็วันนี้โทรมาที่เบอร์ของน้องเดี่ยวได้เลยนะครับวันนี้แอดมินทำหน้าที่เป็นสื่อกลางนะครับวัวอยู่ที่ไหนนะครับ
ตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ครับ ครับผมเบอร์โทรที่ผมขึ้นค้างไว้ตรงหน้าจอเป็นเบอร์โทรของน้องเดี่ยวนะครับผมพี่น้อง สนใจ อยากจะมาดูมาชมตัวจริงนะครับ add ไลน์เบอร์น้องเดี่ยวแล้วก็แชร์ location นะฮะรถจอดหน้าคอกหน้าฟาร์มเลยนะครับมาต่อรองที่นี่นะฮะถูกอกถูกใจลดได้เยอะไหม
ได้นิดหน่อยครับ
เอาล่ะครับยังยืนยันมาได้นิดหน่อยเพราะว่าซื้อมาแพง
<laughs> ใช่ครับ
เออซื้อมาแพงแต่วันนี้จำเป็นที่ต้องขายเพราะอะไรฮะ
เพราะมันไม่ค่อยมีที่เลี้ยงเลยนะพี่
อืมมันโดนบีบพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเอาละครับก็ฝากฝูงนี้ของน้องเดี่ยวเอาไว้ด้วยนะครับผมถูกอกถูกใจก็ โทรเข้ามาเลยครับผมเอาละครับวันนี้ขอบคุณน้องเดี่ยวมากๆครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ